สวัสดีค่ะ หลังจากฝนตก พามาดู ฝนตกเมื่อกี้ค่ะหยุดแล้ว เลยมาถ่ายให้ดู เป็นไงคะ ถั่วฝักยาว ดอกเต็มเลยค่ะ อันนี้บวบ นี่มีลูกห้อยอยู่ด้วยเห็นไหม ตอนที่ไม่ได้น้ำฝนเขาจะแบบลูกกลมๆป้อมๆ พอเขาได้ฝนแล้วเขาจะยืดหน่อย จะมีลูกยาวๆหน่อยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ก็จะยาวหน่อย พอเขาได้ฝนนี่ เนี่ยค่ะ ยาวหน่อย ที่ออกมาใหม่ก็จะยาว นี่ค่ะ อันนี้เขาได้ฝน เขาได้น้ำฝนสามรอบแล้ว ฝนตกใส่สามรอบแล้ว พามาให้ดูถั่วฝักยาวอยู่ฝั่งโน้น เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ